อั้มอภิชาติเป็นเจ้าภาพกฐินที่เชียงใหม่ตาดีจับพิรุธนัทมีเรียก็อยู่ในจังหวัดนี้ เดินทางไปเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพทอดกฐิน วัดห้วยพระเจ้า คอมเมนต์ชาวเน็ตร่วมอนุโมทนาบุญ พระเอกสุดหล่ออั้มอภิชาติก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ห่างหายไปจากโลกโซเชียลเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งเดือนเพื่อไปปฏิบัติธรรมและอยู่กับธรรมชาติต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์ของอั้มอภิชาตินอกจากออกกำลังกายดูแลเรื่องสุขภาพแล้ว หากเจ้าตัวมีเวลาว่างในเส้นทางสายปฏิบัติสายบุญก็ไม่เคยขาดเช่นกัน มีภาพให้เราเห็นกันอย่างบ่อยครั้ง ล่าสุดอั้มอภิชาติเป็นเจ้าภาพทอดกฐินณวัดห้วยพระเจ้าจังหวัดเชียงใหม่และเจ้าตัวได้เขียนบอกเล่าถึงการได้มาทอดกฐินในครั้งนี้ว่ากฐินสามัคคีวันนี้เราได้ใช้เวลาด้วยกันกว่าสี่ปี พัฒนาทั้งพื้นที่ทั้งคนลงแรงลงใจ เพื่อให้เป็นที่ที่เป็นประโยชน์ต่อคุณตาคุณยาย และผู้คนที่มาปฏิบัติธรรมสร้างถนนเข้าวัด ในงานกฐินวันนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบกว่าจะได้มาเป็นงานที่ทดสอบใจ คนที่ทำงานทั้งหมดกฐินที่สำคัญไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของการสละและสามัคคีสละตัวสละตน และอันตาสามัคคีใจตนเอง และผู้อื่นสร้างสิ่งที่ปลูกสร้างนั้นไม่ยาก แต่สร้างใจคนให้แข็งแรงนั้นมันยากกว่า ต้องใช้เวลาและใช้ความอดทน เพชรแข็งแกร่งเป็นประกายได้เพราะเจียระไน ใจคนจะแข็งแรงได้ต้องเจียระไนด้วยอุปสรรคปัญหาและปัญญาเช่นกัน พระที่ดีวัดที่สัปปายะ ท่านสามารถเป็นที่พึ่งพาให้กับผู้คนอีกมากมาย อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนที่มีส่วนร่วมพัฒนาวัดห้วยพระเจ้าจังหวัดเชียงใหม่มาโดยตลอดนะครับ หลายคนได้อ่านแล้วและได้เห็นภาพแล้วต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม และวันนี้ในอินสตาแกรมของนัทมีเรียได้ลงภาพทำบุญทอดกฐินที่วัดเชียงใหม่เช่นเดียวกันค่ะก็เรียกว่าทั้งสองคนนั้นก็อยู่ในเชียงใหม่ด้วยกันและต่างคนก็เป็นเจ้าภาพทอดกฐินเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละที่คนละวัดกัน ซึ่งก็ทำให้ชาวเน็ตนะคะแล้วก็แฟนคลับที่ได้พบเห็นและที่ได้รู้นะคะ ก็ต่างก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่คนละที่ทำไมไม่มารวมกัน เพราะเหตุไรหรือว่าจะเลิกลากันจริงๆแล้วนะคะ อันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปและรอฟังจากปากของเขาทั้งสองคนเองนะคะ แต่ตอนนี้เราไปชมภาพของพวกเขาก่อนดีกว่าค่ะ